เช่นเช่นแถบแถบอเมริกาก็จะเป็นหุ่นเชือก
อื
นะฮะ
ม
หุ่นฝั่งเอเชียจะเป็นหุ่นไม้หุ่นเวียดนามจะเป็นหุ่นน้ำนะฮะหุ่นพม่าก็จะเป็นหุ่น
อืม อืม
string puppet เป็นเชือกคล้ายๆพินอคคิโอ
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะเห็นความแตกต่างของหุ่นประเภทนั้นๆ
อืม
ผมก็มักจะเก็บมาหุ่นจีนอะไรต่างๆมาไว้ไว้ที่บ้านแล้วก็ตั้งดูว่าหุ่นจีนเป็นแบบนี้นะหุ่นฝรั่งเศสหุ่นเดนมาร์กหุ่นพม่าหุ่นลาวหุ่นไทยแตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ อืมอืม อืม
ให้เขาเห็นว่าวัฒนธรรมมันมีความแตกต่างและสวยงามแตกต่างกัน
อืม
นอกจากหุ่นกระบอกนานาชาติก็จะมีหุ่นกระบอกไทยกว่าต้องบอกเป็นร้อยตัว
อืม
จากหลายๆเรื่องจากรามเกียรติ์สังทองพระรถเมลีหรือเรื่องล่าสุดที่เราทำเรื่องพระสุทนมโนราซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนในประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
นะฮะเราก็ทำขึ้นมาว่าหุ่นกระบอกไทยมันมีปีกอย่างไร
อืม
หุ่นกระบอกไทยมันจีบนิ้วได้อย่างไร
อื
ที่นี่มีการพัฒนาหุ่นกระบอกให้
ม ค่ะ
จากมือแบะๆธรรมดาเนี่ยให้เขาจีบนิ้วได้เหมือนคน
ค่ะ แบบนี้
ได้เลยครับ <laughs>
เพราะว่า เพราะว่าที่เคยคุณกระบอกทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับใช่ใช่
ถูกไหมคะบางบางที่ก็จะไม่ค่อยงอมากด้วยอืม
เราก็จะพัฒนาให้หุ่นหุ่นหันซ้ายหันขวาได้
ค่ะ
หัดจีบนิ้วได้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนที่เคยดูการแสดงของเราที่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
สองปีที่ผ่านมาที่เมืองมีการแสดงทุกๆปีเพื่อจะเชิดชูเกียรติคุณยายชื้อสกุลแก้วศิลปินแห่งชาติเนี่ยประมาณสักเดือนมิถุนายนเนี่ย
ค่ะ
ใน theater ใหญ่ของศูนย์วัฒนธรรมวัฒนธรรมไทยเนี่ย
ค่ะ
คุณจะได้เห็นหุ่นกระบอกเหล่านี้แหละฮะ
อืม
ที่จะกรีดปลายนิ้วให้คุณเห็น
อืม
รำได้เหมือนคนทุกอย่างแสงสีเสียงต้องบอกเลยว่า
อืม
เราพัฒนาหุ่นกระบอกจากแบบโบราณซึ่งมีไฟแค่สองดวงฉากเข้าออกสองข้างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่ทิ้งความเป็นไทยดั้งเดิมเอาไว้อย่างที่คุณใหญ่สอน
ค่ะ อืม
เราเพิ่ม เพิ่มแสงสีเสียงเพิ่มมัลติมีเดียเข้าไปเพื่อให้มันมีความสนุกเร้าใจมากยิ่งขึ้นเพิ่มองค์ประกอบให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม
เพิ่มกลไกของหุ่นกระบอก
อืม
ให้มันเหมือนคนมากยิ่งขึ้น
อืม อันนี้เราเคยได้ไปแสดงต่างชาติ อืม ไปประเทศอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะมากครับหลายสิบประเทศนะฮะนับไปทั่วฝรั่งเศสอเมริกา
นับไม่ถ้วนนะอืม ค่ะ
เดนมาร์กล่าสุดโรเมเนียสิงคโปร์ไปมาแทบจะหมดแล้ว
ค่ะ ตอนนั้นเป็นไง ตอนที่ไปแสดง
ครั้งต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยกลัว
ค่ะ
กลัวฝรั่งว่าจะไม่ชอบของเรากลัวเขาจะดูถูกว่าเราเคยเคยได้ยินว่าฝรั่งไม่จะถามว่าบ้านเธอขี่ช้างใช่ไหม
อืม อ๋อ
กลัวได้ยินคำนั้น
ขี่หมูต่างหาก อืม
<laughs> แต่พอไปถึงปุ๊บพอเขาถามว่าฝรั่งขี่ช้างใช่เอ๊ะเราเราขี่ช้างใช่ไหมบอก
อืม อืม
ใช่
อืม คุณหนึ่งตอบเลย
ใช่มันเป็นวัฒนธรรมของเราซึ่งเกิดมาก่อนแต่ปัจจุบันฉันก็เหมือนเธอฉันก็มี
อืม อืม
แบรนด์เนมต่างๆนานาเหมือนกัน
เออฉันก็ขับรถนี่แหละอืม
แต่สิ่งที่ฉันมีมากกว่าเธอฉันคือวัฒนธรรมซึ่งสวยงาม
อ๋อ
และสิ่งที่เรากลัวว่าเขาจะไม่มาดูเนี่ย
ค่ะ
เป็นอะไรที่เราไม่คาดฝันเลยเราแสดงแค่ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
แต่ฝรั่งมารอดูเราตั้งแต่เช้าเพื่อเราจะดูแค่นี้
อืม ค่ะ
รำแค่ตัวเดียวนะที่เราไปผมจำได้ผมไปวันแรกผมไปแค่คนเดียว
ค่ะ อา
ทางกระทรวงวัฒนธรรมเชิญไป
อา
ฝรั่งดูแล้วก็ปรบมือด้วยความภาคภูมิใจว่าทำไมหุ่นสวยจังทำไมคุณรำได้สวยจัง
อืม อืม
หลังจากนั้นมาเราก็ได้รับเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรมไปเป็นคณะ
ค่ะ
บ้างไปเป็นกลุ่มย่อยๆบ้างไปสาธิตการทำบ้างสาธิตการแสดงบ้าง
อืม อืม อืม
ก็ก็ไปกัน ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของเรา
แหม ตอนปิดม่านนี่แล้วอื้ออึงไหมคะ
เราเคยเห็นเขาปรบมือให้กับวงโอเปร่าบัลเล่ที่ปรบมือไม่หยุด
ไม่หยุด อืม
เราได้สิ่งแบบนั้นแล้วกลับมา
โอ๊ยขนลุก อืม
เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยเลยสิ่งที่เราเชิดมาสองชั่วโมงเต็มๆเลยกับกับการแสดง
ค่ะ หายเหนื่อยอืม
ที่มันปวดมากๆเนี่ย
อืม
พอได้ยินเสียงเรานะมันมันชื่นใจแล้วเรา
อืมอืม
ก็กลับไปนึกถึงคุณครูเรา
ค่ะ
ถึงถึงคุณครูที่เป็นแรงบันดาลใจของเราว่าขอบคุณท่านจริงๆเลย
อืม
ที่ท่านได้ได้ได้วางพื้นฐานศิลปะให้กับคนเราซึ่งเราไม่มีพื้นฐานเลย
อืม
เราสามารถทำมาได้ขนาดนี้อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยคิดว่าเราเป็นมืออาชีพเรายังเป็นมือสมัครเล่นอยู่
ค่ะ อืม
นะฮะก็เราก็ยังต้องพัฒนาไปอีกไกลนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้นะวันนี้คือสิ่งที่คุณครูสอนเรามาสิ่งหนึ่งที่คุณครูหลายๆท่านที่ผมไม่เคยเจอนะฮะ
อื ม ค่ะ
ท่านได้เขียนหนังสือเอาไว้ให้
อืม
ได้เผยแพร่สิ่งนี้เราได้มาแบบฟรีๆอันนี้ที่บอก
อืม
เราก็จะทำให้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ คุณหนึ่งคะอยากจะทำอะไรต่อไปอีกไหมคะเนี่ย
นะฮะ จริงๆอย่างที่บอกว่า
เป็นโปรเจกต์ในอนาคตอืม
อ่ะคือ แน่นอนคือเราเราต้องพัฒนาหุ่นให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
เราจะทำไงให้คนไทยได้รู้จักหุ่นกระบอกไทยมากยิ่งขึ้นและมีความภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
สิ่งนี้แหละฮะเป็นสิ่งที่เราทำเราก็พัฒนาพยายามพัฒนาเทคโนโลยีนะฮะ
อืม
เราทำได้โฆษณาเรามีเรื่องของ
อืม
interactive
ค่ะ
พยายามจะเผยแพร่ความรู้ผ่านระบบของเว็บไซต์ให้ได้มากที่สุด
อืม
เพื่อให้กับชาวต่างชาติให้กับคนไทยในต่างแดนได้รับความเป็นไทยได้มากที่สุด
อืม
และพยายามจะพัฒนาบ้านเราขยายให้ให้เขาได้มาชื่นชมได้มากที่สุดเพื่อให้เขามีความความความภาคภูมิใจเรามีการแสดงรถโชว์ทุกๆเดือนนะฮะให้กับเด็กต่างจังหวัดได้ชมกัน
ค่ะ อืม อ๋อ ได้ดู
แบบฟรีๆใช่เพราะว่าเราเราเชื่อว่าคือบางทีบางที่เนี่ยสื่อมันไปไม่ถึง
ยังยังส่งถึงต่างจังหวัดด้วยนะอืม ค่ะ
นะฮะด้วยราคาที่มันแพงต่างจังหวัดเขาไม่สามารถจับต้องได้เราไปหาเขาไปหาเด็กต่างจังหวัดเขาก็ตื่นตาตื่นใจเห็นตัวหุ่นกระบอกซึ่งสวยงามมากเป็นเพชรเป็นทองจริงๆเนี่ยได้แสดงแล้วก็ไปหาเขาถือว่าเป็นการตอบแทนกำไรจากเราสู่สังคม
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
นะฮะเราก็มีการอบรมหุ่นกระบอกทุกๆปีนะฮะกับกับทางกระทรวงวัฒนธรรม
อืม ค่ะ
ให้เขามาเรียนเชิดหุ่นกระบอกไทยกับเราเรียนทำหุ่นกระบอกไทยกับเราแล้วได้ไปฟรีๆหนึ่งตัวแล้วเขาก็ได้ขึ้นเวทีการแสดงหุ่นกระบอกไทยกับเราปีละครั้งเพื่อจะเป็นงานเชิดชูเกียรติคุณยายชื้นสุขบุญแก้ว
อืม อ๋อ
ซึ่งเป็นบรมครูด้านหุ่นกระบอกไทย
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเราเปิดพื้นที่ให้เขา
ค่ะ
อยากให้เขามีความภาคภูมิใจอย่างที่บอกว่าถ้าถ้าคุณทำไปแล้วแล้วคุณไม่มีพื้นที่ไป
อืม อืม
เขาก็เก็บไว้ที่บ้านเฟลแล้วก็หายไปโดยปริยายฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจะสร้างให้มันมีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
เท่าที่เราพอจะทำได้เท่าที่จะมีองค์กรสนับสนุนเราได้
ค่ะที่ตอนทำอยู่ตอนนี้คือปีละครั้ง
ปีละครั้งปีละครั้งเรามีกำลังเท่านั้นนะฮะเราคงต้องเข้าใจว่าอย่างที่บอกว่ากระทรวงต่างๆเองเขาคงไม่มาอุ้มชูเราตลอดเวลาหรอกเพราะเขาต้องมี
อืม อืม
หลากหลายศิลปวัฒนธรรมที่เขาต้องดูแลฉะนั้นเนี่ยเขาแค่มาให้พื้นที่เราเขาแค่มาช่วยเราขนาดนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นกำไรของเราแล้วล่ะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นกำไรตอบกลับมาหาเราคือความสุข
ค่ะ
ทำยังไงให้หุ่นกระบอกไทยมันอยู่ได้
อืม
ตลอดไป
ค่ะ
ไม่ไม่สูญหายไปเพราะทุกคนมักจะถามว่าแล้วอนาคตหุ่นกระบอกจะเป็นแบบไหน
อืม นั่นน่ะสิ
สมัยก่อนผมมักจะบอกแล้วว่าโคม่า ไอซี ยู แล้ว
อืม อืม
ปัจจุบันบอกไม่ไม่โคม่าหรอก เขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละ
อืม
ถามว่าจะหายไปจากสังคมไทยไหมไม่หาย
ค่ะ
แต่เขาจะอยู่ในวาระที่พิเศษเท่านั้น
อืม
ในงานต้อนรับชาวต่างชาติในงานงานหลวง
ค่ะ
นะฮะงานพื้นที่ซึ่งมีความสำคัญมากๆเขาได้โลดแล่นอย่างณตรงนั้นเพราะว่า
อืม
เราต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป
อืม
จากหุ่นกระบอกซึ่งเป็นมหรสพซึ่งทุกคนดูได้ดาษดื่นในสมัยรัชกาลที่ห้าปัจจุบันมันมี
อืม
ดี วี ดี มีมัลติมีเดียมีโรงภาพยนตร์สิ่งเหล่านี้ก็ต้องเริ่มหายไปตามปกติ
ค่ะ อืม
แต่จะไม่ได้สาบสูญ
อืม
แต่จะอยู่ในที่ที่เขามีความสง่างาม
อืม
ฉะนั้นเราคงต้องอาศัยคนไทยหลายๆคน
ค่ะ
อย่างน้อยเป็นกำลังใจคุณไม่ต้องมารักหรอก
อืม อืม
ไม่ด่าเราก็พอแล้ว
อืม
เป็นกำลังใจให้เราเราก็จะมีแรงทำแบบนี้แล้วเราเชื่อว่า
อืม
ตราบใดที่ยังมีคำว่าคนไทย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะไม่หายไปจากสังคม
อืม แต่เราก็มองว่าต้องมีคนมาสืบทอดรุ่นต่อไปคุณหนึ่งคุณหนึ่ง
ใช่ใช่ก็อย่างที่บอกครับเราเปิดอบรมปีละครั้งปีนึงเราเปิดห้าสิบคนปีนี้เปิดร้อยคนที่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 จะรับใหม่ร้อยคน
อืม ค่ะ อืมอืม
ได้มาสักหนึ่งคนเนี่ย
เจอเพชรสักเม็ดหนึ่งนะ อย่างนั้นไหมอืม
ถือว่าโชคดี รุ่นแรกเนี่ยผมอบรมไปห้าสิบคนได้เพชรเม็ดงามมา
ค่ะ
สี่ห้าเม็ด
โอ
รุ่นที่ส้องเปิดอบรมมาเจ็ดสิบคน
ค่ะ
ได้มาสองเม็ด
อ๋อ
<laughs> ถือว่าโชคดีแล้วฮะ
ค่ะ
สักสักร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้มาสักสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นกำไรแล้วล่ะอย่างน้อยเนี่ยคือหกสิบกว่าล้านคนมีหนึ่งคนในหกสิบกว่าล้านเนี่ย
อืม
เป็นเชื้อแล้ว
อื
แล้วเขาก็จะไปบอกต่อให้ทุกคนได้รู้จักกัน
ม ค่ะ
เป็นนักเรียนเขาก็ไปเปิดชมรมของเขาทำหุ่นกระบอกไทย
อืม อ
พัฒนาทำหลักสูตรอาจารย์ได้มาอบรมก็ไปทำหลักสูตรของอาจารย์เพื่อจะพัฒนาต่อต่อไป
ืม อ๋อเหรอคะ
สี่ห้า ปีหลังๆเราจะได้เห็นโรงเรียนต่างๆมีคณะหุ่นกระบอกเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เรามักจะดีใจเสมอว่าเขาได้มีอาชีพเขาได้มีคณะหุ่นเขาได้มีการศึกษากัน
อืมอืม
ถามว่าเป็นคู่แข่งไหมเป็นคู่แข่ง
ค่ะ
แต่เป็นคู่แข่งที่พัฒนาฝีมือกัน
อืม
ผมมักจะบอกแล้วว่าเรามาเป็นหุ่นกระบอกไทยเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันนะ
อืม
เราอย่าตีกัน
อืม
สิ่งนี้คือสำคัญฉะนั้นเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาที่เราเปิดการอบรมซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวจริงเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมมักจะได้พันธมิตรซึ่งเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
ที่น่ารัก
อืม
ไม่มีการฆ่ากันข้างหลังแน่ๆแต่ว่าเรามาจากเคยผ่านๆมาเนี่ย
ค่ะ
เรามักจะเป็นศัตรูกันทางธุรกิจซะส่วนใหญ่
อืมอืม
ไม่มีมิตรแท้สักเท่าไหร่แต่ผมก็เคยนึกเสมอว่าธุรกิจคือไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร
ค่ะ อืม
ถ้าวันนี้เราดี และพยายามดีและก็พยายามดีไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเขาจะต้องดีกับเรา
อืม อืม
ซึ่งอาจารย์หลายๆท่าน เป็นแบบนี้จริงๆผมเคยโทรศัพท์ไปหาอาจารย์ต้องบอกเอ่ยชื่อว่าอาจารย์จักรพันธ์นะครับผมไม่เคยเจอท่านเลยแล้วผมมีความชื่นชอบท่านมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมกลัว
ค่ะ
ว่ากลัวท่านจะจะต่อว่ากลัวท่านจะว่าบอกบอกว่าเราไม่ได้เรื่อง
อืม
ท่านชื่นชม
อืม
ถึงแม้ว่างานเราจะไม่สวยงามท่านบอกว่าทำต่อไปเถอะ
อืม
แค่นี้เราเราชื่นชื่นใจแล้วถึงแม้ว่าเราไม่ได้เจอท่านเลยเจอกับอาจารย์โจหลุยบอกอาจารย์ครับผมทำหุ่นกระบอกไทยนะอาจารย์ตกไหล่ว่า
อืมค่ะ
ทำต่อไปนะลูก
อืม
ทำต่อไปเถอะแล้วลูกจะมีความสุข
อืม อืม
เจอคุณยายชื่อคุณยายชื่อบอกฉันอยากให้คุณเชิดหุ่นกระบอกกันเยอะๆแค่นี้เองครับมันเป็นอะไรที่ที่เรามีความสุขจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่านี่คือศิลปินจริงๆ
อืม อืม อืม
ที่ทำฉะนั้นเราอยากเราอยากให้คนณปัจจุบันเนี่ย เป็นคนทำงานแบบนี้
ค่ะ
อย่าคิดว่าเงินคือพระเจ้าอย่าคิดว่าธุรกิจคือพระเจ้า
อืม อืม
เรายังเป็นคนไทยยังยังมีความรักซึ่งกันและกันฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจก็คือธุรกิจ
อืม
ความรักก็ต้องเป็นความรักฉะนั้นเราทำธุรกิจด้วยความรักเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณจะอยู่รอดฉะนั้นสิบสี่ปีที่ผ่านมาทำไมเราถึงอยู่รอด
อืม
เป็นเพราะว่าเรามีความรักซึ่งกันและกัน
อืม
เรามีการให้ซึ่งจริงใจ ทำธุรกิจซึ่งบริสุทธิ์
ค่ะ
ไม่โกหกไม่โกงลูกค้าอันไหนดีก็ดีอันไหนที่เราไม่ดีเราต้องปรับปรุงอันไหนทำจากอะไรเราต้องบอกลูกค้า
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าลูกค้าบอกว่าแล้วเจ้าอื่นมีไหม ไปหาเจ้าอื่นแล้วจะแนะนำกันไป
อืม แนะนำไปพี่น้องเรานี่แหละอืม
นี่ฮะ ใช่จริงๆเพราะว่าจริงๆคือวันนี้ถ้ามันมีออเดอร์เยอะจริงๆเราทำไม่ทัน
ค่ะ
พี่น้องเราเนี่ยเราจะช่วยเรา
อืม
มาช่วยคนละแรงคนละมือวันนี้เรามีการเชิดหุ่นกระบอกไทยบางเรื่องเนี่ยมันใช้คนเยอะมาก
ค่ะ
พี่น้องนี่แหละฮะสำคัญ
อ๋อ
ทุกๆปีที่มีการแสดงกันเนี่ย ทุกคนมักจะยกมือว่าขอแสดงด้วย ไม่คิดตังค์เลย
อืม ค่ะ
อันนี้แหละค่ะคือน้ำใจของของของพี่น้องคนไทย
ขอร่วมด้วยเท่านั้นแหละ อืม
ซึ่งอยู่ใน เรื่องของศิลปินไทย
อืม วันนี้คุณหนึ่งถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จ
ยัง
หรือยังคะ
ผมต้องถามว่าความสำเร็จคืออะไรใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันคือเงินหรือเปล่ามันคืออะไรหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราเราได้ทุกวันนี้คือเรามีความสุข
อืม อืม ค่ะ
ผมมักจะไปพูดอะไรกับใครออกรายการต่างๆผมมักจะเล่าด้วยความสุข
อืม
คือบางคนอาจจะด่าว่าเฟกมันธุรกิจมันเป็นนักโฆษณามันต้องเก่งอยู่แล้ว
อืม อืม อืมอืม
ก็ก็ก็แล้วแต่เขาแต่สิ่งที่เรามาคุยเนี่ยเราคุยด้วยความภาคภูมิใจ
ค่ะ
เราคุยด้วยความสุขเราคุยด้วยด้วย
อืม
ไม่รู้พูดอะไรไม่ถูกนะฮะ
อืม
เราจะเรียกความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
ค่ะ
สิ่งนี้เราอยากให้คุณทำด้วยด้วยด้วยใจด้วยความรัก
อืม ค่ะ
มันอาจจะเป็นความสำเร็จก็ได้นะนะฮะผมว่าที่บอกว่าแน่นอนเงินทองมันต้องต้องกินอยู่นะฮะก็คือทำให้ธุรกิจคุณอยู่รอด
อืม ค่ะ อืม
พอแล้วเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเช่นที่ในหลวงท่านท่านท่านบอกเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
คนไทยควรจะต้องยึดตรงนี้ไว้เป็นหลักเพราะว่าผมได้พิสูจน์ไปแล้วว่าไอ้สามปีแรกที่เราคิดเรื่องธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
รวย
ค่ะ
แต่มีความสุขไหมไม่มี
อืม
แต่วันนี้เราพออยู่พอกิน
ค่ะ
และเรามีความสุข
อ
อันนี้คือสิ่งที่ที่ทำให้เรา
ืม
ยิ้ม
ค่ะ
ได้
ยิ้มเนาะค่ะ
นะฮะ
คุณผู้ชมอยากไปยิ้มบ้างละ คุณหนึ่งขาช่วยบอกดูเว็บไซต์หรือเบอร์โทรเผื่อคุณผู้ชมไปแวะเยี่ยมชมที่มิวเซียม
ครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับอยากจะรู้เรื่องหุ่นกระบอกไทยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ตุ๊กตุน
ค่ะ ก่อนเลย
ดอท คอม เลยนะฮะ
ตุ๊กตุน
T O O K A T O O N ดอท คอม นะครับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอีกส่วนหนึ่งถ้าคุณอยากจะไปเยี่ยมชมก็สามารถอีเมลไปบอกได้หรือโทรศัพท์ไป
ค่ะ
ห้าเจ็ดเก้า แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ
อืม
หรือเก้าสี่ศูนย์ เจ็ดเก้าหกเก้าศูนย์สอง
อืม
นะครับก็ ไปนัดแนะกันนะครับว่าเราว่ากันวันไหนเราจูนตรงกันก็ไปเยี่ยมชมกันที่นี่
นั่นแน่ก่อนก่อนอืม อืมอืมอืม ค่ะ
ยินดี
ยินดีเนาะ
และพร้อมและเต็มใจที่จะต้อนรับ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อยู่ก็จะมีพี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่คอยต้อนรับอยู่
ค่ะโอ้โห
นะครับ
ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมคะเต็มอิ่มค่ะกับเรียกได้ว่ามนุษย์ตัวเล็กๆที่ทำสิ่งที่มีค่า อันใหญ่หลวงให้กับคนไทย
ขอบคุณครับ
ให้กับศิลปะวัฒนธรรมไทย นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณนิเวศแววสมณะมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหนึ่งคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปเยี่ยมชมที่มิวเซียมนะคะงั้นวันละงั้นเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน
ยินดีครับยินดี
KonThaiKhemKheang นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ